สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับตัวโปรแกรม Hypermill เป็นซอฟต์แวร์ แคด แคม จากทางเยอรมันเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับตัว hyperMILL CAD เกี่ยวกับการวาด ทู ดี ทรี ดี ของตัว Hypermill กัน แล้วก็อาจจะมีแนะนำเกี่ยวกับตัว Toolbar ต่างๆเนาะว่าใช้เกี่ยวกับ ยังไงบ้าง แก้ไขหรือว่าตกแต่งกับชิ้นงานยังไงได้บ้าง อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะลอง นำไฟล์จาก AutoCAD เนาะ ดี ดับเบิลยู จี ดี เอฟ เนี่ยเข้ามาทำใน hyperMILL CAD ด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราเริ่มกันเลย ทีนี้ผมจะเปิดตัวไอคอนของตัว Hypermill ให้ดูเนาะ ก็จะเป็น Hypermill ตัวนี้ ซึ่งตัว Hypermill เนี่ย ณ ปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า และอัปเดตใหม่ล่าสุด งั้นเราเริ่มกันที่ขั้นตอนถัดไปก็เป็น ขั้นตอนการ new ขึ้นมาเนาะ new file ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างขึ้นมาทุกครั้งเนาะที่เรา new ตัว ไฟล์งานขึ้นมาของตัว Hypermill เนี่ย ก็ให้เรากด allow arbitrary frame ตัวนี้เนาะ แล้วก็กดโอเค ถ้าเราดูจากตัว workspace หรือว่าตัว รูปร่างหน้าตาของที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ย เมื่อเรา new งานขึ้นมาเนี่ย ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น toolbar ของตัว Hypermill เนาะ ซึ่งเขาก็จะแยกเป็นหลายๆอันแต่ละ หัวข้อออกมา ส่วนทางฝั่งขวามือเนี่ย ก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟเนาะ เขาเรียกว่าแถบ visibility บางทีเนี่ยเราต้องการที่จะแยกระหว่าง solid face curve หรือ point เนี่ยหรือ dimension ต่างๆเนี่ยให้มันอยู่เป็นสัดส่วนเนาะ เวลาเราเปิดปิด หรือว่าใช้งานเนี่ย บางทีเราใช้งานเส้นในการทำงานแคม หรือว่าจะใช้ผิวที่เป็น surface เนี่ย เราก็สามารถมาแยกมันเปิดปิดมันตรงนี้ได้ ส่วนในช่องของ layer เนี่ย ก็ลักษณะคล้ายๆกับตัวของ AutoCAD เนาะ ถ้าผู้ใช้ใดเคยใช้ AutoCAD มา เราก็จะแยกแต่ละชิ้นส่วนแต่ละเส้นแต่ละ solid เนี่ย ออกมาเป็นตัว layer ได้ หลักการก็คือเปิดปิดไฟเหมือนกัน โอเค ในส่วนตัวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Color เนาะ ซึ่งถ้าบางทีเนี่ย อยากจะแยกโดยการใช้สีในการแยกเพื่อให้มองเห็นภาพชัดเนี่ย ตัว Hypermill ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ผมจะ ไล่อธิบายคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับตัว คำสั่ง toolbar ต่างๆ ว่ามันมีประมาณไหน โอเค ตรงแถบสีเทาข้างบนนี้เราสามารถคลิกขวา เพื่อที่จะเรียกแถบเป็น Fast Tool ขึ้นมาเนาะ เราก็ดูว่าเราใช้คำสั่งไหนอะไรเป็นหลัก เบื้องต้น ที่ทุกโปรแกรมต้องมีเลยก็คือหัวข้อที่เป็นคำสั่งว่าไฟล์เนาะ ในนี้ก็จะเป็นการคำสั่ง new open ที่เราใช้บ่อยๆ ตัวให้ของ Hypermill เนี่ยก็จะเป็น open แล้วก็จะดูนามสกุลที่ตัว Hypermill รองรับได้เนี่ย ก็ถ้า ผู้ใช้งานท่านไหนเนี่ยที่มีโปรแกรมใช้งานอยู่เนี่ยแล้วตรงกับตัวนามสกุลที่ผมเปิดอยู่บนหน้าจอเนี่ย Hypermill ก็สามารถรองรับ ซึ่ง เวลาที่เราสามารถเปิด Direct ตรงจากซอฟต์แวร์อื่นได้เนี่ยที่เรารับไฟล์มาเนี่ยมันก็จะช่วยให้งานของเราเนี่ย แม่นยำมากขึ้น ไฟล์มาครบไม่ไม่ lost ไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะความหมายของเขา ก็จะมีตั้งแต่พวก Catia เป็น Hypermill เหมือนกันเหมือนกันเนาะ ไอ เจ Inventor Parasolid หรือว่า SolidWorks ก็มีเนาะ Solid Edge Siemens เอ็น เอ็กซ์ ก็สามารถรองรับเนาะ ได้เหมือนกัน โอเค คราวนี้มาในส่วนดูของส่วนของ Edit เนาะ Edit เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการ แก้ไขพวก เส้น Move Copy อะไรต่างๆ ที่ใช้หลักๆก็จะเป็น Move คีย์ลัดก็เป็นตัว M เนาะ หรือว่า Delete ทั่วไป Select Select เนี่ยก็จะเป็นตัวการเลือกอย่างเช่นเขาบอกว่าเลือกแค่บางผิว เลือก ผิวที่เป็น Fillet ผิว Chamfer Tangent Face ก็จะช่วยลดเวลาในการที่เราจะเลือกผิวชิ้นงานที่มัน เชื่อมต่อกัน หรือว่าเป็นผิว โค้ง ผิวลบคมอะไรเงี้ยได้รวดเร็วมากขึ้นเนาะ ในส่วนของ Drafting ก็จะลักษณะคล้ายๆตัว วาดไฟล์ แคด ทั่วไปเนาะก็จะมีคำสั่ง Sketch มี Rectangle มี Arc ก็คือวาดวงกลม มีวาด Slot เดี๋ยวในส่วนของ Drafting เนี่ยเราจะได้ใช้ในการวาด ตัว แคด ของ hyperMILL CAD กันเนาะ ในส่วนของมาก็จะเป็น Curve และตัวนี้ก็จะเป็นขั้นกว่าของตัว Drafting ก็คือจะเป็นพวก Helix การ project เส้น Boundary เส้นจาก สาม ดี อะไรประมาณนี้นะ ในส่วนของคำสั่ง Shape เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นรูป สาม ดี ในรูปแบบต่างๆ Linear Sweep ก็คือการยืดเนาะ Sweep ก็คือการสร้างเส้นหน้าตัดแล้วก็ยืดตามเส้นออกไป โอเคเนาะ Filling ก็จะเป็นพวกงาน Surface ในการปิดผิวปิดรูปิดอะไรต่างๆในการทำงาน แคมเนาะ หรือว่า Close Hole ก็คือปิด ในส่วนที่เป็นรูเจาะเพื่อที่เราจะได้ทำโปรแกรมของเราเนี่ยไม่ให้มันลงไปในรูเจาะเนาะเพื่อความ smooth ของผิวอะไรประมาณนั้น ตัว feature เนี่ยก็จะเป็นตัวการตัดเนาะ พวก linear slot เนี่ยตัดพื้นผิวตัดอะไรออกมาต่างๆ ให้เป็นรูปร่างที่เราต้องการ ตัว Boolean เนี่ยก็จะเป็นตัวคำสั่งเหมือน combine เนาะ อย่างเช่นเราจะ add ให้มันเป็นผิวเดียวกัน หรือว่าเราจะ subtract ให้มันตัดกัน หรือว่า intersect ในส่วนที่มันซ้อนทับกันก็สามารถทำได้ ตัว modify เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตามตรงชื่อเขาเลยเนาะ modify เส้นตัดแต่ง trim เส้นออก หรือว่าจะเป็น trim face ของงาน surface เนี่ยเราก็มี ตัว view ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว view ของตัว hyperMILL เนาะ การ shade and edge view ให้เส้นชิ้นงานเนี่ยมีเส้นขอบขึ้นมา work plane ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการทำการซูมเข้าซูมออก ประมาณนี้นะ work plane ตัว work plane เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวกำหนด plane ในการวาดชิ้นงานเนาะ รวมไปถึงมีการกำหนด work plane เพื่อที่จะทำงาน CAM ด้วยในส่วนนี้ ตัว tag เนี่ยก็ส่วนมากอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะเกี่ยวกับงาน แคด CAM ของเรา ในส่วนของ Analysis เนี่ยก็จะมีเป็นการวิเคราะห์เนาะก็จะมีคำสั่งที่เราใช้หลักๆเนี่ยอยู่ประมาณ สามสี่ คำสั่ง ก็จะเป็น create bounding box ก็คือเราจะสามารถรู้ได้ว่าตัวสต็อกของชิ้นงานเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ ถ้าเราครอบตัวชิ้นงานทั้งหมด หรือว่าจะเป็น check double entity ก็คือบางทีที่เราเรารับไฟล์เข้ามาเนี่ยแล้วมันมีเส้นที่ซ้อนทับ แล้วเราไม่สามารถยืดขึ้นมาหรือว่าทำเป็นงานทรงกระบอกเนี่ยมันทำขึ้นมาไม่ได้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คแล้วก็จัดการให้เรา หรือรวมไปถึงเช็ค quality หรือ healing ก็คือชิ้นงานที่นำเข้ามาเนี่ยบางทีไฟล์อาจจะมีปัญหาที่เป็น surface อะไรอย่างเงี้ยตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะสามารถเช็คตัว quality ของตัวไฟล์งานได้ แล้วก็ heal มันก็คือรักษามันนะเนาะให้มันกลับมาทำงาน CAM ได้ ซึ่งเวลาที่ไฟล์งานเนี่ยมันมาแล้ว มันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถแก้ไขให้มันได้มีปัญหาน้อยที่สุดเนี่ยตัว toolpath หรือตัวชิ้นงานเราเนี่ยมันก็จะกัดออกมาได้มีคุณภาพเนาะตัวอิเล็กโทรดอันนี้ก็จะเป็นเหมาะกับผู้ใช้ที่เป็นอิเล็กโทรดเนาะก็ตัว hyperMILL เนี่ยสามารถที่จะ create ตัวอิเล็กโทรดได้เลยเผื่อที่ลูกค้าท่านใดเนี่ยสามารถที่จะทำร่อง rib ร่องอะไรในตัวชิ้นงาน แล้วก็ create electrode export เป็นโปรแกรมออกมาได้เลย ตัว ไทยก็คืองาน พวกล้อรถเนาะตัว Hypermill เนี่ยก็จะมีพวกฟังก์ชันที่เฉพาะสำหรับลูกค้าบางท่านเนี่ย ที่ ที่อยากจะใช้งานเฉพาะเป็นอุตสาหกรรมเฉพาะของเขา โอเค ในส่วนของ CAM ตัวนี้ก็จะเป็นเบราว์เซอร์ ตัวนี้ก็จะสามารถ Analysis ตัว Toolpath ได้ ว่า Toolpath เราเป็นยังไงรวมถึง Automation ที่เป็นการตั้งค่าที่เป็นแบบถามตอบเนาะก็ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่อย่างเช่นงานที่เป็นแบบซ้ำๆเดิมๆเนี่ย ตัว Hypermill ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนให้มันเป็นการถามตอบแทนให้เลือกพื้นผิวให้กด Origin อยู่ตรงไหนมากขึ้นอ่า โอเค ในส่วน Help ก็ไม่มีอะไรละเป็นตัวรายละเอียดของ Help ของตัว แคด Help ของตัว CAM เนาะ อ่า System Check Tool เนี่ย ก็เวลาที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยเช็คตัว โปรแกรมเราเนาะกับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยว่ามันโอเคไหมมีปัญหาอะไรไหม อ่าคือบางทีเนี่ย อาจจะใช้ใช้อยู่ระดับไปเราก็สามารถมาเช็คตรงนี้ ว่าตัว ซอฟต์แวร์เรากับคอมเราเนี่ยมันเข้ากันได้ไหม โอเค ท่านใดที่มีข้อสอบถามเกี่ยวกับตัว โปรแกรม Hypermill เบื้องต้นเนาะ basic ที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปหรือว่าช่องทางการติดต่อต่างๆที่ผมทิ้งไว้ให้เนาะ ก็วันนี้ขอตัดคลิปแยกให้เป็นคลิปของตัวฝั่ง Toolbar เผื่อที่ใครสนใจอยากจะเข้ามาฟังเนี่ยก็เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้นได้ครับ ขอบคุณครับ